มีแต่ปลาเด้นี่ เอาลอบมื้อนี้ปลาขาวอีไทยล้วนๆ เลย มากับพรานยศมื้อนี้ พรานมือดี แห่งป่าตอง ใส่ลอบอยู่เขื่อนหนองวาด แต่ว่ามื้อนี้มาเจอของแท้อยู่หนองยอง เจอลอบน้อยหนองยอง ขาวอีไทยล้วนๆ เลย
ลอบแตกอะ
ลอบแตกเลย นี่คุณ ในถุงนี่ก็ว่า 5-6 โลมั้งนี่ มีแต่แม่ใหญ่
ครับ
พื้นที่ใส่เขาท่าบ่ นาเพิ่นเลี้ยงควายเด่นอยู่นี่ นาพ่อใหญ่โลดขอเพิ่นมาใส่ พรานยศมาพ้อของมื้อนี้ สิปีกศีรษะก็บ่ถืกดอกว่า พรานยศมาเลยหมานว่า หมานคักหมานนี่ จักโลนี่กะว่าเลย
30
ฮะ
30
ฮอดบ่
เกือบ
บ่ฮอด เกือบดิ โอเค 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 ไปเผาเกลือ ปลาขาวอีไทยกินตำบักถั่วมื้อนี้ จบข่าวครับ